สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับหมอฟ้านักพยากรณ์ไพ่ยิปซีดูดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะเรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะมีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่หนึ่งร้อยบาทค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์ Strength นะคะ Strength เนี่ยบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณที่ดีนะคะนะเรียกว่า รู้จักพูดนะคะรู้จักเจรจานะคิงดาบแต่เป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะพูดจาโผงผางนะคะพูดจาตรงนะคะไม่ค่อยจะอ้อมค้อมเลยอาจจะทำให้วันนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคำพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคนรอบข้างจากคนในครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานหรือนะคะอาจจะมีปัญหากับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของอารมณ์และคำพูดนิดนึงนะคะอะไรที่หลบหลีกหลีกเลี่ยงได้ต้องรู้จักที่จะหลบหลีกหลีกเลี่ยงนะคะบางอย่างตรงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีเรียกว่าคำพูดของคนเราอ่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมนะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่าบางอย่างนะคะต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะไปมาลาไหว้นะคะเรียกว่าต้องรู้จักที่จะเรียกว่ายืดหยุ่นบ้างนะคะบางอย่างตึงเกินไปมันก็เรียกว่ามันจะขาดเนาะเหมือนเชือกนะนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าวันนี้ก็ต้องก็ต้องอาอาจจะมีในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามานะคะหรือว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังหรือเราตั้งใจนะคะเรียกว่าใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหานะคะรู้จักพูดรู้จัก คิดก่อนพูดนะคะไม่ว่าจะทำอะไรทบทวนนะคะคิดหน้าคิดหลังให้ดีนะคะเรียกว่าวันนี้มันอาจจะมีความกดดันความอึดอัดความเครียดกับหลายๆเหตุการณ์เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานบางคนทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานอาจจะเจอเจอกับหัวหน้างานที่ค่อนข้างจะจุกจิกจู้จี้นะคะอะไรก็ไม่ได้ถูกใจนะคะไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีเลยนะคะบางคนนี่ไม่กล้าอยู่ใกล้ชิดหัวหน้างานเลยนะหัวหน้าเข้ามาอาจจะต้องมีในเรื่องของการหลบการหลีกเลี่ยงเลี่ยงนะคะอันนี้เรียกว่า คนวันที่คุณเป็นคนเก่งนะแต่หัวหน้าของคุณเนี่ยนะคะเขาอาจจะอยากให้คุณเนี่ยนะคะเรียกว่า เคารพเขาบ้างนะคะบางคนอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของการให้ความเคารพกับหัวหน้าเลยอะไรเลยนะคะอันนี้ก็เรียกว่าอาอาจจะต้องมีในเรื่องของการปรับปรุงนะคะนะเรียกว่า ให้ความเคารพนะคะนะหรือว่าอาจจะต้องไพ่สเตนเนี่ยเนาะการที่เราจะควบคุมสิงโตหรือควบคุมกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเราเนี่ยนะคะบางครั้งเราต้องมีในเรื่องของคำว่าความอ่อนโยนความเข้าอกเข้าใจการดูแลนะคะการรับฟังนะคะนะสิ่งต่างๆคนวันอาทิตย์วันนี้อาจจะเหนื่อยกับบริวารด้วยนะบริวารลูกน้องนะคะอาจจะนำพาปัญหาเรื่องราวความอึดอัดความทุกข์นะคะ มาให้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวเดิมๆปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆเหมือนหอกข้างแคร่นะคอยทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวยังไงวันนี้ก็เรียกว่าจะทำอะไรก็ตั้งสตินะคะการเงินคนวันอาทิตย์คุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนขยันหาเงินเก่งนะคะเรียกว่าการเงินนี้จะได้มาจากความรู้ความสามารถนะคะของตัวคุณทั้งนั้นเลยขยันมากได้เงินมากนะคะขยันน้อยก็ได้เงินน้อยนะคะเรียกว่า คนวันอาทิตย์เนาะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพึ่งพาอาศัยใครนะคะวันนี้เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมากกว่านะคะพวกไพ่สเตนไพ่คิงดาบเนี่ยเขาเรียกว่ารักศักดิ์ศรีรักหน้าที่นะคะยอมหักไม่ยอมงอไม่ขอใครกินนะคะ โชคลาภนะคะไม่มีนะคะเรียกว่ามักจะเฉียดไปเฉียดมานะส่วนในเรื่องของความรักนะคะวันนี้ความรักคนวันอาทิตย์นะคะก็เรียกว่าใครที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักนะหันไปดูแลคนรักบ้างนะคะพูดจาเอาอกเอาใจคนรักของคุณบ้างนะคะเรียกว่าระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะบางครั้งคนวันอาทิตย์ก็เอาใจแฟนไม่ค่อยจะเป็นเนาะเอาใจเอาใจคนรักไม่เก่งนะคะแต่ก็จริงใจนั่นแหละนะคะแต่บางทีก็เรียกว่าหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะนะคะนิดนึงก็แล้วกันนะเพราะมันมีสามดาบนะคะคนรักของคุณเขาก็เป็นคิงดาบเนาะเพราะฉะนั้นก็ระวังในเรื่องของอารมณ์กันด้วยค่ะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณโสดนะโสดแบบเลือกได้นะคะอาจจะมีคนเข้ามาแต่ก็ยังไม่ได้ถูกใจไม่ได้ถูกจริตเท่าไหร่นะคะสุขภาพนะคะวันนี้เรียกว่าคนวันอาทิตย์จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเจ็บคอนะคะเจ็บทรวงอกแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวกหายใจติดติดขัดขัดนะคะบางครั้งเกิดจากความเครียดด้วยนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะรักแท้มีอยู่จริงและกำลังมุ่งหน้ามาหาเธอแล้วล่ะนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขหนึ่งและเลขสามนะคะ คนวันอาทิตย์นี้กับอะไรก็กับลูกยอมได้นะแต่กับคนรักนี่ยอมไม่ได้นะคะเป็นไหมเอ่ย มาดูคนวันจันทร์บ้างค่ะ คนวันจันทร์ไพ่เดอะสตาร์นะคะรักสงบรักสันโดษรักสวยรักงามนะโลกส่วนตัวสูงนะคะวันนี้คนวันจันทร์นะ Temperance มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะนะป่าเขานะคะไปพักผ่อนไปตากอากาศไปรับลมหนาวนะคะหรืออาจจะไปนั่งชิลๆตามร้านคาเฟ่นะคะร้านกาแฟก็ได้ด้วยนะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปทำบุญนะคะไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะเรียกว่าวันนี้ชีพจรลงเท้านะสำหรับคนวันจันทร์นะคะแต่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเดินทางไปไหนนะวันหยุดอยากจะหยุดพักอยากจะพักผ่อนอยากจะอยู่กับบ้านอยากจะนอนตากแอร์เย็นๆนะคะอยากจะไปเดินช้อปปิ้งให้สบายใจแบบนั้นมากกว่านะส่วนใครที่ยังทำงานอยู่วันนี้การงานค่อนข้างจะชิลๆนะเรียกว่าการงานมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยติดต่อประสานงาน Temperance จะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการติดต่อนะคะเรียกว่าการค้าขายบนโลกออนไลน์ก็ได้ด้วยนะใครที่ค้าขายนะคะวันนี้ออเดอร์เยอะนะคะออเดอร์ปังเหมือนกันนะคะส่วนการงานเนี่ยก็เรียกว่าเป็นที่ไว้วางใจของหัวหน้างานนะคะได้ลูกน้องที่ดีได้ทีมงานที่ดีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีคอยสนับสนุนนะคะเรียกว่าค่อนข้างจะมีความสุขกับงานเลยนะวันนี้เรียกว่างานนี้ไหลลื่นราบรื่นนะคะ ส่วนการเงินคนวันจันทร์นะคะ วันนี้มีไพ่หกเหรียญนะคะ คนวันจันทร์เนี่ยการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับการพักผ่อน หรือซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ ซื้อของขวัญให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ บางคนนี่หมดไปกับการช้อปปิ้งด้วยนะ ยังไงก็ดูเงินดีๆนะคะ ส่วนใหญ่ไพ่หกเหรียญได้มาหมุนไปหมดไป หรือใครที่การเงินตึงมือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์โชคลาภนะคะ ตัวเลขจากความฝัน หรือเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะความรักนะคะ ช่วงนี้นะ เรียกว่าบางคู่อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการพาคนรักไปพักผ่อนไปปิกนิกร่วมกันนะคะ ก็เรียกว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่เนี่ยแฮปปี้นะ มีความสุขนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะ เอ่อ เรียกว่าบางคู่อาจจะมีโอกาสได้ทานข้าวร่วมกัน หรือว่าพาครอบครัวพาคนรักไปทำบุญร่วมกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดแบบโสดแบบสวยเลือกได้หล่อเลือกได้นะ โสดแบบไม่ได้เหงานะคะ คุณก็มีความสุขในมุมของคุณนะ เอ่อ เรียกว่าถ้าอยากจะมีรักดีๆ อยากจะเจอคนถูกใจนะคะ ออกไปเดินนะคะนะ ออกไปเที่ยวห้างไปช้อปปิ้งนะคะ หรือว่าไปทำบุญคุณอาจจะได้เจอเจอใครบางคนที่ถูกใจก็ได้ด้วยค่ะ สุขภาพคนวันจันทร์นะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชานะคะ บางคนมึนมึนงงงวิงเวียนศีรษะในช่วงนี้ค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์ค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ เขาคือคู่แท้ของเธอค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ด มีเลขสี่ มีเลขหก และเลขหนึ่งค่ะ คนวันจันทร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านนะ ไพ่เดอะสตาร์นะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดูโล่งดูโปร่งนะคะ จะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคนะคะ ให้กับบ้านด้วยนะคะ มาดูคนวันอังคารบ้างค่ะ คนวันอังคารนะคะ เด็กถือไม้เท้านะ การเรียนรู้ชีพจรลงเท้าวันนี้ดูเหมือนจะอยู่ไม่ติดบ้านนะ เมื่อกี้คนวันจันทร์นะคะ เดอะสตาร์เนี่ย อ่า ไพ่เดอะสตาร์เนี่ยอยู่ติดบ้านนะ แต่คนวันอังคารเนี่ยน่าจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้านนะคะ เดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ ไปกับครอบครัวหรือเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนก็ได้ด้วยนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ เรียกว่าขับเคลื่อนเคลื่อนที่นะคะ วันหยุดไม่ได้หยุดพักนะคะนะ เรียกว่าอาจจะไม่ได้พักที่บ้านเนาะ อาจจะไปหยุดพักที่อื่นนะคะ เพราะสิบถ้วยเนี่ยไปกับครอบครัวไปกับเพื่อนไปเป็นกลุ่มนะคะ ไปกันเป็นหมู่ไปเป็นคณะนะคะนะ เรียกว่าอาจจะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปตากอากาศก็ได้ด้วยนะคะ การงานวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้ใหม่ๆเข้ามานะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่นะ วันนี้ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเซลล์งานขนส่งนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการค่อนข้างจะเด่นนะคะ การค้าขายก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ เรียกว่ามียอดออเดอร์ มียอดคำสั่งซื้อลูกค้าเต็มร้านลูกค้าแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าการงานค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ดูเหมือนคนวันอังคารค่อนข้างจะมีความสุขกับงานที่ทำนะคะ เรียกว่าแฮปปี้กับงานที่ทำนะ และสิบถ้วยเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าได้ทีมงานได้เพื่อนที่ดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันการงานก็เลยมีแนวโน้มว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ได้เครียดนะคะ เรียกว่ามีความสุขกับสิ่งที่ทำนะ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าการเงินวันนี้หมดไปกับการเดินทางอาหารของกินช้อปปิ้งนะคะ เรียกว่าหมดไปกับครอบครัวนะ บางคนเพราะสิบถ้วยเนี่ยนะคะ เรียกว่าหาเงินเก่งนะ เด็กถือไม้เท้าหาเงินเก่งมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะ เรียกว่าโชคลาภก็มีด้วยนะ ทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ มีโชคจากการเดินทางด้วยนะ แล้วเด็กถือไม้เท้าเนี่ยบางคนเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะคะอ่าแต่ไม่ได้ไกลมากนะ อาจจะเป็นขอบขอบประเทศไทย เช่นลาว มาเลเซีย อินโดนีเซีย พม่า กัมพูชานั่นเองนะคะ ส่วนความรักนะ happy มีความสุขนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ กินทานอาหารไปพักผ่อนไปเที่ยวนะคะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เรียกว่า happy เลยทีเดียวหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยอาจจะมีคนถูกใจเข้ามานะ มีคนคุยคุยนะคะ ใครที่คุยกันมาสักพักแล้วนะ มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อด้วยนะคะ แต่ใครที่ช่วงนี้โสดอยู่นะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจ อาจจะเป็นทั้งเรียกว่าอาจจะเป็นคนไกลนะคะนะ หรือว่าคนที่คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้ด้วยค่ะ สุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะความปรารถนาของเธอกำลังผลิดอกออกผลทำต่อไปนะ เธอทำดีแล้วชัยชนะกำลังรอเธออยู่ค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขศูนย์และเลขหกค่ะ มาดูคนวันพุธค่ะ คนวันพุธเก้าดาบกุมขมับเลยนะคะ วันนี้เครียดนะคะนะ บางคนนี่ไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะคะ หรือบางคนพกไพ่เก้าดาบเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการนอน มีปัญหา เกี่ยวข้องกับพวกที่นอนนะคะนะ หรือว่าบางคนนี่เรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของสายตาด้วยนะ แสบตาปวดตาความดันไมเกรนนะคะ อาจจะเรียกว่าช่วงนี้เนาะอาจจะแบบต้องมีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะคะ ร่างกายนะ แต่บางคนนะคะ just just justice เข้ามาเนาะอาจจะไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะ วันหยุดยังเครียดอยู่กับงานนะคะ ยังมีในเรื่องของคำว่าการวางแผนวางแผนในเรื่องของงานเตรียมเอกสารเตรียมในเรื่องของงานประชุมนะคะ หรือว่าอาจจะดูในเรื่องของงานอยู่เลยนะคะ เรียกว่าอาจจะไม่ได้หยุดพักนะ เพราะ justice เนี่ยหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ ค่อนข้างจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าสองไม้เท้านะ ก็เรียกว่ามีในเรื่องของการเรียนรู้ หรืออาจจะมีคู่หูมีที่ปรึกษาเข้ามาหรือตัวคุณเนี่ยนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะเขาเรียกว่าทำงานควงกะทำงานเข้ากะนะคะทำ โอ ที นะคะทำให้ไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนด้วยหน้าที่ด้วยงานด้วยความรับผิดชอบที่มีนั่นเอง บางคนนี้ก็เรียกว่าดูหนังสือหนังหาตำรับตำรากันจนดึกดื่นเลยทีเดียว ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะ ก็ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นนะคะ ให้มากขึ้นนะคะในช่วงนี้ แล้วคนวันพุธวันนี้บางคนอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ จะไปลงนามไปเซ็นสัญญาไปค้ำประกันอะไรให้กับใครนะคะ คิดหน้าคิดหลังดูให้ดีนะคะ อ่านให้ดีทำความเข้าใจให้ดีนะ ปัญหาจะได้ไม่ตามมาทีหลังนั่นเองนะคะ ใครที่รองานอยู่ช่วงนี้นะคะไพ่สองไม้เท้ายังเป็นในเรื่องของคำว่าการรอคอยอยู่นะแต่งานที่เดิมมั่นคงไหมยังมีความมั่นคงอยู่นะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะคนวันพุธก็ค่อนข้างจะเครียดในเรื่องของการเงินเหมือนกันนะถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยนะคะเรียกว่าวางแผนในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีแต่มันก็ค่อนข้างจะตึงๆมือมันอาจจะไม่ได้คล่องมือนะคะไม่ได้สะพัดเลยทีเดียวแต่ถามว่ามีเงินใช้ไหมหมอฟ้ามองว่าคุณยังมีรายได้มีการเงินที่เรียกว่าเพียงพออยู่นะคะแต่คุณอาจจะกังวลกับกับเงินที่เก็บนะคะนะหรืออาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้เก็บเงินได้น้อยนะคะไม่ได้ไม่ได้เก็บได้มากเท่าเดิมนะคะมันก็เลยทำให้จะจับจ่ายใช้สอยอะไรคิดแล้วคิดอีกนั่นเองนะคะ โชคลาภคนวันพุธนะมีโชคต่างถิ่นต่างแดนมีโชคจากออนไลน์ตัวเลขจากเอกสารนะคะส่วนความรักนะคะช่วงนี้รักมันดูเงียบรักมันดูเหงานะมันอาจจะรู้สึกว่าต่างคนต่างอยู่กันคนละมุมห้องคนละมุมบ้านนะคะหรือช่วงนี้พูดคุยอะไรไม่ค่อยเข้าหูกันนะคะด้วยอะไรคนวันพุธเก้าดาบเครียดนะคะอาจจะด้วยสุขภาพเนาะหรือว่าด้วยงานนะคะด้วยปัญหาต่างๆทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะคุยกับคนรักเลยนะในช่วงนี้อยากจะเก็บตัวอยากจะอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆอยากจะอยู่ในมุมของตัวเองซะมากกว่าค่ะคนโสดนะคะวันนี้เรียกว่าโสดสนิทนะคะนะเรียกว่ามัวแต่วุ่นวายอยู่กับงานเนาะอยู่กับอ่าเรียกว่าปัญหาเรื่องราวสิ่งต่างๆจนอาจจะไม่ได้มีเวลาคิดถึงในเรื่องของความรักนั่นเองค่ะสุขภาพนะคะเกิดจากความเครียดนะเกิดจากการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะมั่นใจในตัวเองหน่อยนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขหนึ่งมีเลขสองค่ะสำหรับคนวันพุธคนวันพุธวันนี้นะเรียกว่าหมอฟ้าแนะนำนะคะ ให้ขอพรนะคะขอพรกับศาลหลักเมืองนะคะอยู่จังหวัดไหนไปขอพรกับศาลหลักเมืองจังหวัดนั้นๆนะคะหรือเรียกว่าศาลพระพรหมก็ได้นะนะคะก่อนเข้าที่ทำงานนะ มาดูคนวันพฤหัสบ้างค่ะคนวันพฤหัส Hermit นะคะช่วงนี้นะคะเรียกว่ารักสงบรักสันโดษไม่อยากจะยุ่งไม่อยากจะสุงสิงไม่อยากจะวุ่นวายกับใครนะคะเรียกว่าอยากจะอยู่กับตัวเองอยู่ในมุมของตัวเองนะบางคนอยู่กับ ห้องหนังสือนะคะนะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้สิ่งต่างๆเข้ามาหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราหมกมุ่นอยู่กับเอกสารนะคะหรืองานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบนั่นเองนะคะแต่ก็เรียกว่าคนวันพฤหัสคุณโชคดีนะคุณได้ทีมงานที่ดีนะคะคอยสนับสนุนคอยผลักดันนะคะคอยให้คำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำสิ่งต่างๆซึ่งกันและกันนะคะมันก็เลยทำให้การงานวันนี้ค่อนข้างจะราบรื่นนะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีแนวโน้มที่ดีนะคะหรือวันนี้บางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงนามการเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะก็เรียกว่าการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะการค้าการขายวันนี้ก็ไม่ได้เงียบซบเซาเลยทีเดียวนะยังมียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อนะคะเข้ามาอยู่ตลอดเลยทีเดียว ส่วนการเงินนะคะ หมอฟ้ามองว่าคนวันพฤหัสเนี่ยคุณมีการเงินที่ดีเข้ามา คุณมีรายได้ที่ดีเข้ามา บางคนการเงินได้มาจากการเป็นนายหน้า เงินปันผล เงินส่วนแบ่งนะคะ เงินจากการออมนะคะ เงินจากธกสนะคะ หรืออาจจะได้เงินมาด้วยความเสน่หาด้วยนะวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ แต่คนวันพฤหัสวันนี้นะ เรียกว่าคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาใช้เงินนะ เพราะว่าอะไรไพ่ Hermit นะคะ คุณอาจจะหมกมุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือวันนี้อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้อยากจะออกไปไหนนะคะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ มีเงินก็เรียกว่ารู้สึกว่ากลัวว่าเงินมันจะน้อยนะ กลัวว่าเงินมันจะตึง กลัวว่าเงินมันจะไม่พอ มันก็เลยทำให้วันนี้คุณจะจับจ่ายใช้สอยอะไร คุณก็คิดแล้วคิดอีกนั่นเองนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนวันพฤหัสการเงินจะหมดไปกับครอบครัวนะ ถ้าในมุมของครอบครัวนี้เรียกว่าอาหารเต็มโต๊ะกับข้าวเต็มกับข้าวเต็มโต๊ะนะคะ เรียกว่าของกินนี่เต็มตู้เย็นกันเลยทีเดียวนะคะ ลำพังตัวเองคนวันพฤหัส Hermit เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะประหยัดรู้คุณค่าของเงินนะคะ ไม่ค่อยใช้เงินนะ ส่วนใหญ่หาเงินให้คนอื่นใช้นะคะ โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ ตัวเลขจากเอกสารค่ะ ความรักนะคะ วันนี้ความรักนะคะ ก็อาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะ ด้วยคนวันพฤหัสเป็นไพ่ Hermit นะ เรียกว่าอาจจะอยู่กับตัวเองในมุมของตัวเองนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก หรือคนรักเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ สังคมนะคะ อาจจะติดเพื่อนติด ติดเพื่อนติดฝูงนะคะ มันก็เลยทำให้รักช่วงนี้มันอาจจะดูเหงาๆนะคะ ยังไงก็อย่าให้มันดูห่างเหินกันจนเกินไปนะ เดี๋ยวมันอาจจะมีบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงได้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณโสดแบบมีคนคุยคุยนะ แต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะหรือคนที่คุยเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะสถานะไม่ชัดเจนกับคุณทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่ได้ ตกลงปรงใจหรือยังไม่ได้อยากจะคุยต่อหรือสานความสัมพันธ์ต่อนะ คุณค่อนข้างจะนิ่งๆนะคะ เพราะคนที่เข้ามาคุยเห็นไหมเก้าถ้วยนะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้โสดสนิทก็ได้นะคะ สุขภาพนะคะ วันนี้คนวันพฤหัสสุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะ เรียกว่าบางครั้งกินทานอาหารไม่ค่อยจะย่อยนะคะ หรือว่าเกิดการจุกเสียดแน่นท้องได้ค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ สิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้คือความเชื่อและทุกอย่างเป็นไปได้เสมอถ้าเธอเชื่อค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขสามและเลขเก้าค่ะ มาดูคนวันศุกร์บ้างค่ะ คนวันศุกร์ห้าถ้วยยืนคอตกเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ดูเหงาดูเศร้าดูอ้างว้างดูโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจจังเลยนะ คนวันศุกร์นะคะ อาจจะมีเรื่องราวเข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกในช่วงนี้นะคะทำให้เกิดความอ่อนไหวเกิดความวิตกกังวลไขว้เขวนะคะ เรียกว่าไม่รู้จะเอายังไงดีกับชีวิตเหนื่อยหน่ายเหลือเกินนะคะ บางครั้งนะคะ ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งคิดยิ่งท้อรู้สึกห่อเหี่ยวไปหมดนะ วันนี้ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะคะ จะให้จิตใจรู้สึกฟอรู้สึกห่อเหี่ยวไม่ได้นะ เดี๋ยวอะไรอะไรมันจะดูแย่ตามไปด้วยนะคะ คนที่ยังทำงานอยู่วันนี้ก้าวไม่เท้างานเยอะงานยุ่งนะ เรียกว่างานเก่าไม่เสร็จสิ้นเลยนะคะ งานนี้เต็มโต๊ะเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้การงานก็อย่าอย่ามัวแต่เศร้า อย่ามัวแต่เหงา อย่ามัวแต่เหม่อลอยนะคะ เดี๋ยวงานจะเข้างานจะมีปัญหานะคะ เรียกว่าเดี๋ยวมันจะทำให้จากจากงานที่เยอะอยู่แล้วมันจะยิ่งเพิ่มพูนขึ้นอีกนะคะ ยังไงวันนี้ก็เรียกว่า ยังมียังมีสิ่งดีๆ ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็โฟกัสไปในเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ อย่าเพิ่งไปกังวลในสิ่งที่เรายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังแก้ไขไม่ได้ มันยังเคลียร์ไม่ได้ มันยังจัดการไม่ได้นะคะ ถ้าเรามัวแต่คิดอยู่มันก็กลายเป็นว่าคิดวกไปวนมานะคะ ยิ่งคิดยิ่งทุกข์ยิ่งคิดยิ่งท้อค่อยๆแก้นะคะ ค่อยๆไปทีละขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเนาะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าสัพเพเหระปนกันไปหมดนะคะ สุดท้ายมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้เลยนะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ห้าเหรียญเงินค่อนข้างจะตึงนะคะไพ่เตือนว่าช่วงนี้ต้องออมต้องเก็บนะคะ ต้องประหยัดบ้างในเรื่องของการเงินนะคะ จะไปช่วยเหลือใครนะคะ ก็เรียกว่าดูตัวเองก่อนเนาะเอ็นดูเขาเดี๋ยวเอ็นเราจะลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นจะไปช่วยเหลือใคร อันนี้ก็เรียกว่าคิดหน้าคิดหลังให้ดี หรือถ้าตัวเรานะคะ คาดหวังที่จะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยบางครั้งก็เป็นไปได้ยากนะคะเพราะดูเหมือนคนรอบข้างเนี่ยนะคะ คนที่รายล้อมรอบตัวคนวันศุกร์อยู่นะคะ เขาก็ค่อนข้างจะลำบากในเรื่องของการเงินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเราหันมา save ตัวเองนะคะ อย่าอย่าสร้างหนี้เพิ่ม อย่าหาภาระเพิ่มนะคะ พยายามลดหนี้นะคะนะ แล้วก็พยายาม save ตัวเองส่วนโชคลาภเนี่ยอยากจะบอกว่าโชคไม่มีนะคะ ไม่อยากจะแนะนำให้เสี่ยงโชคนะ เดี๋ยวจะได้ไม่คุ้มเสีย แต่ถ้าใครที่ชอบจริงๆก็ลองดูนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขเก้า และเลขห้านะคะ หรือตัวเลขจากคนตายด้วยนะ วันนี้คนวันศุกร์จะเกี่ยวข้องกับงานขาวดำเข้ามาด้วยนะคะ หรือเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับตัวเองนะคะ หรือให้กับใครบางคนที่คุณคิดถึงแล้วเขาอาจจะจากคุณไปนานแล้วก็ได้ด้วยนะ วันนี้รักมันดูเหงารักมันดูเศร้านะคะ รักมันดูอ้างว้างเหลือเกินนะ ยิ่งถ้าเป็นคนโสดนี่เรียกว่า move on ไม่ได้จากแฟนเก่านะ ยังมีบางห้วงอารมณ์หรืออาจจะไปในบางสถานที่แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ๆคิดถึงแฟนเก่าขึ้นมานะคะ คิดถึงใครบางคนขึ้นมานะคะ ทำให้รู้สึกใจฝ่อใจห่อเหี่ยวนะคะ ส่วนคนโสดส่วนคนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่นะคะ เรียกว่า คนรักของคุณเขาเฝ้ารอคุณอยู่นะ เขามองคุณอยู่นะคะ วันนี้คุณอาจจะดูเหงาๆไปไหม ดูเศร้าไปหรือเปล่านะคะ เรียกว่าพยายามนะคะ หาเวลาให้คนรักให้กับครอบครัวนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เป็นในสิ่งที่มีอยู่นะคะนะ กับคนที่อยู่กับเรานะคะ อย่าไปนึกถึงคนที่เขาจากไปหรือว่าคนที่เขาทำให้เราเสียใจนะคะ สุขภาพนะคะ สุขภาพวันนี้ก็เรียกว่าเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะ เหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลียนะคะ ร่างกายร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะ มึนมึนงงงงบางคนเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะ อาจจะด้วยสภาวะอากาศนะคะ หรืออาจจะด้วยสุขภาพจิตใจที่มันค่อนข้างจะห่อเหี่ยวในช่วงนี้นะคะ ก็หันมาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดูนะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขเก้า และเลขห้านะคะ มาดูคนวันเสาร์ค่ะ เดี๋ยวนะ คนวันเสาร์ราชินีถ้วยนะคะ แม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะคะ เป็นไพ่ของการเฝ้ารอเฝ้าคอยเฝ้ามองดูนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการได้นะคะ การดูแลนะคะนะ หรือว่างานเฝ้าไข้ก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่ถ้วยอาหารของกินนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะนะหนึ่งถ้วยเนี่ยเรียกว่าคนวันเสาร์คุณค่อนข้างจะอัธยาศัยดีนะ มีน้ำใจเป็นห่วงเป็นใยคนนั้นคนนี้นะคะ เป็นที่รักของคนรอบข้างด้วยนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องราวดีๆ สิ่งที่น่ายินดีเข้ามานะคะ มีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลเสียนะคะ เรียกว่าจะส่งผลดีให้กับคนวันเสาร์นะคะ รวมถึงพวกไพ่เดทเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับงานขาวดำก็ได้ด้วยนะคะ อาจจะได้รับข่าวข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามา หรือตัวคุณเองมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้วัดใกล้ป่าช้านะคะ เดินทางไปทำบุญนะคะ บางคนเดินทางไปพักผ่อนในสถานที่ใกล้น้ำก็ได้ด้วยนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปทำบุญต่อนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าไพ่วันนี้ไม่ได้ดูแย่จนเกินไปนะคะ แต่พวกไพ่ถ้วยเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกที่มันค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายนะคะนะ อารมณ์ที่บางครั้งมันอาจจะแปรปรวนบ้างสั่นคลอนบ้างนะคะ อาจจะมีเรื่องราวเข้ามากระทบกระเทือนอารมณ์ความรู้สึกในช่วงนี้นะคะทำให้บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะเจอเจอใคร อยากจะอยู่กับตัวเอง อยากจะอยู่ในมุมของตัวเอง อยากจะเก็บตัวนะคะ จนคนรอบนอกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวคุณวันนี้ดูดูขรึมๆไปนะ ดูนิ่งๆไปนะนะคะ เรียกว่ายังไงก็ออกไปเจอเจอผู้คนออกไปเจอเจอสังคมบ้างนะคะ มันอาจจะทำให้คุณมีแนวคิดสิ่งต่างๆดีๆเข้ามานะ การงานนะคะ หมอฟ้ามองว่าวันนี้การงานไม่ได้ส่งผลเสียเนาะ แต่คนวันเสาร์เนี่ยดูเครียดๆเท่านั้นเองนะคะ เรียกว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ เขาเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ รวมถึงหัวหน้างานก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้คุณเป็นอะไรนะ ดูนิ่งๆดูเงียบๆไปนะคะ ส่วนการเงินนะ หมอฟ้ามองว่าคนวันเสาร์เนี่ยวันนี้การเงินของคุณเนี่ยมันมียังมีรายได้อยู่ ยังมีการเงินที่ดีอยู่ แต่คุณอาจจะกังวลในเรื่องของคำว่าหนี้สินภาระนะคะ ที่อาจจะต้องเคลียร์ต้องจัดการนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลนั่นเอง ถามว่าโชคลาภมีไหม มีโชคจากคนตาย มีโชคจากคนรักค่ะ การเงินคนวันเสาร์ส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวนะคะ ความรักอันนี้เรียกว่าคุณได้คู่ของคนรักที่ดีนะตำแหน่งคนรักนะคะ เรียกว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เขาคอยให้กำลังใจคุณนะคะ คอยดูแลคอย support นะคะ บางคนได้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะโฟกัสในเรื่องที่ตัวเองกำลังทุกข์อยู่หรือเปล่านะคะ จนอาจจะละเลยคำว่าคนรักหรือว่าคนในครอบครัวในช่วงนี้นะ ยังไงก็หันไปหาคนรักนะคะ หันไปหาคนในครอบครัวบ้างนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะ แต่ตัวคุณเองอาจจะยังไม่ได้โอเค ยังไม่ได้รู้สึกว่าถูกใจเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าคุยได้นะ แต่อาจจะยังไม่ได้มีการคบนะคะ แบบจริงจังหรือถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวอยู่ หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะ คนวันเสาร์ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะ วันนี้บางบางคนนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกผิวหนังนะ ผิวหนังแพ้ง่ายเป็นผื่นนะคะ เป็นเม็ดเป็นสิวอะไรแบบนี้นะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะเร็วๆนี้จะมีใครบางคนมาทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหวอีกครั้งค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งและเลขสามนะคะ คนวันเสาร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามานะใส่บาตรทำบุญนะคะ กรวดน้ำให้กับตัวเองให้กับเจ้ากรรมนายเวรศัตรูหมู่มารทั้งหลายนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปทำบุญนะคะทำสังฆทานก็ได้นะ เรียกว่าอาจจะทำให้คนวันเสาร์รู้สึกจิตใจนะคะ ชุ่มชื่นขึ้นนั่นเองนะคะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ